ค่ะ กลับเข้ามาพบกับช่วงที่ สอง ของรายการนะคะ กับ Cash Select ค่ะ ซึ่งจะเป็นช่วงที่เรามาแนะนำสินค้า ไอ ที แบบเจาะลึกถึงคุณสมบัติและการใช้งานจริงนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญของเรา
ครับผมนะครับก็ทุกครั้งเราจะนำสินค้าใหม่ๆมานะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก Dell ครับส่งตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังจะออกวางจำหน่ายมาสองรุ่นให้เลยกันเป็นไงสีสัน
ค่ะ อืม ค่ะ สวยงามมากชอบตัวนี้บอกเลย
อ่า
อืม
จะถูกเอาจะถูกจะแพงแดงเขาว่าใช่ไหมอ่าถูกต้องเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นอะไรแต่ก่อนอื่นนะครับวันนี้รู้สึกว่าการ
ถูกต้อง
select ครั้งนี้ก็เหมือนกับตอนที่อ่านข่าวเมื่อกี้นะมันช่างสูงเหลือเกินยังไง
ไงคะ
อ่านะครับแต่ก็ไม่
ยังไม่ชินใช่ไหม เดี๋ยวก็ชิน
อ่าท่านผู้ชมยังตกใจนะครับคืออย่างอย่างที่บอกครับความสูงผมเป็นเอเชียนะครับความสูงเธอเป็นอินเตอร์
ก็อินเตอร์นิดนึง
นั่นนึงนะครับก็ปรับ balance นิดนึงนะฮะเอาละครับเพื่อเจาะจงก่อนเริ่มต้นนะครับวันนี้เรามีโน้ตบุ๊กสิบสี่นิ้วที่เขาส่งมาสองรุ่นซึ่งเขาบอกว่าความสามารถในการใช้งานนี้แตกต่างกันแล้วก็อยากจะ
ค่ะ ค่ะ
select ให้เหมาะสมด้วยแหละ
ดูภายนอกมันเหมือนกันเลยนะเนี่ย
อ่าดูจากสียกเว้นแค่สีถูกไหม
อืม ใช่
อ่าครับเริ่มต้นเลยดีกว่ารุ่นแรกนะครับรุ่นที่เขาส่งมาเป็นรุ่นน้องใหม่ราคาพิเศษพิเศษก็คือราคาไม่แพงจนเกินไปราคาไม่ถึง สองหมื่น บาทนะครับ
ไม่ถึงสองหมื่นหรอ
นะครับตัวนี้เป็น Dell Inspiron ห้าสี่สี่สอง
อืม
ชื่อรุ่นนะครับอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงทำไมราคาน้องๆ
อืม ค่ะ
สองหมื่น เนี่ย เท่าไหร่ คือหมายว่าสเปคอ่าไปดูกันก่อนว่าสเปคมันเป็นยังไงบ้าง
ดีไหมอ่ะอืม
เป็นไงสเปค ซี พี ยู เป็นตัว U ถูกไหมก็เน้นประหยัดพลังงาน
ที่ ที่ดูแล้วเนี่ยรู้สึกจุดเด่นเลยอะเบา
อืม
เหมาะกับผู้หญิงบอบบางแบบอลูมากเลยนะคะ น้ำหนักไม่ถึงสองกิโลที่ดู
เหรอฮะ ตาโตเชียวผู้หญิงบอบบางนะฮะครับก็วันนี้เราเป็นครั้งแรกในการออกใน Cat Channel นะครับแล้วก็อยากจะเสนอท่านผู้ชมนะครับว่าสามารถมีทำ
ค่ะ
select เองด้วย เหมือนเราใช่ไหมฮะเราก็เลยจะเสนอซอฟต์แวร์ที่มาทดสอบนะครับใน
อืม
performance มีทั้งหมดสามซอฟต์แวร์ที่ผมทดสอบนะครับซอฟต์แวร์แรกก็คือเป็น
ค่ะ
Performance Test เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์
ค่ะ
ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์นะครับที่เราเห็นด้านล่างนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดมาทดลอง
ก็ไปโหลดได้เองเลยใช้งานเองเลยนะคะ
ใช่ อีกอันหนึงก็คือเป็นซอฟต์แวร์ Cinebench นะครับเวอร์ชันสิบห้า
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกับการทดสอบในเรื่องของการ์ดจอแล้วก็ตัว ซี พี ยู ด้วยเน้นพวกงานกราฟิกที่ประกอบพวก
อืม ค่ะ
ทรี ดี นิดหน่อยนะครับ
เล่นเกม
อ่าอันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งสองซอฟต์แวร์อีกซอฟต์แวร์หนึ่งเป็น ทรี ดี Mark เวอร์ชันสิบเอ็ด
อืม
อันนี้ก็ดาวน์โหลดได้เหมือนกันแต่
ค่ะ
เวอร์ชันที่ดาวน์โหลดมาเนี่ยถ้าเกิดเวอร์ชันนี้จะต้องไปแบบว่าไปเช็คคะแนนอยู่บนเว็บไซต์
อ๋อ
อ่านะครับก็สามารถดาวน์โหลดด้วยตัวเองได้หมดนะครับซึ่งทุกท่านนะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถทดสอบเครื่องตัวเองได้ด้วยว่าสมรรถภาพของเครื่องเนี้ย
ก็ไปลองดูเป็นยังไงอย่างนี้
ประสิทธิภาพมันเป็นยังไงอ่านะครับเอาละครับเกิดมาเยอะแล้วมาดู performance ตัวนี้เลย
โอเคค่ะ
Dell Inspiron 5442 นะครับ performance แรกนะครับตัวนี้ performance test software เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ เนี่ยให้คะแนนนะครับคะแนนออกมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย คะแนน
ค่ะ
ถือว่าอยู่ในระดับกลางนะครับก็เป็น performance ระดับกลางใช้ได้นะครับ
อืมโอเค
ก็แต่ว่ามาเจาะข้างในดีกว่าว่ามันมีอะไรที่เป็นจุดเด่นของเขาแน่นอนครับ ซี พี ยู เขาเรียก ซี พี ยู Mark เวอร์ชันตัวนี้นะครับที่เรา test ออกมาแล้วเนี่ยมันได้คะแนนอยู่ที่ สามพันหกร้อย
อือฮึ
ซึ่งอยู่ในระดับกลางนะครับเกือบจะสูงแล้วนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม
เนื่องจากตัว ซี พี ยู จะเป็นตัวคูณ U
ค่ะ
อ่ะก็คือไปในเน้น performance มากแต่ก็ให้ความสามารถในการทำงานได้หลากหลายเหมือนกัน
โอเค
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือแน่นอนครับโดยส่วนมากคนซื้อตัวโน้ตบุ๊กก็ต้องการกราฟิกนะครับ
ใช่
คะแนนกราฟิกตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อยสี่ คะแนน ก็ถือว่าเป็นกราฟิกระดับกลางไม่ได้สูงมากนะก็เหมาะสมกับตระกูลที่แน่นอนครับมันเป็นเหมือน ultrabook
อืมบางเบาพกง่ายอย่างนี้
มันเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็นเบานะครับ อ่า
ค่ะ
มาตัวที่เมื่อกี้ที่ผมบอกครับตัว Cinebench เวอร์ชันตัวนี้จะเป็นเหมือนกับถ้าคนที่กำลังจะ
อืม
test เนี่ยก็เหมือนกับ test พวกกราฟิก
ค่ะ
งานออกแบบงานกราฟิกเนี่ยตัวนี้ก็ให้ออกมาคะแนนนะครับ Cinebench เวอร์ชันสิบห้าเนี่ยให้คะแนน
ค่ะ
ซี พี ยู อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ คะแนนนะครับแต่ในส่วนคะแนนตัวบนการ test กราฟิกเนี่ย OpenGL เนี่ยได้ ยี่สิบเจ็ด frame rate ซึ่งก็บอกว่ามันก็ไม่สูงมากนะ
อืม
ก็อย่างที่บอกครับคะแนนประมาณกลางๆนะครับ
ก็กลางกลาง ค่ะ
มาไฮไลท์เลยครับคนที่ชอบเล่นเกมต้องทดสอบอยู่ตรง ทรี ดี Mark เวอร์ชันสิบเอ็ด
ค่ะ
นะครับตัวนี้เราได้คะแนน test นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย
อืม
เวอร์ชัน P หนึ่งพันหกร้อย นะครับเป็นระดับกลาง P หนึ่งพันหกร้อย ก็โดยภาพรวมเนี่ยประสิทธิภาพใน performance เนี่ยอยู่ระดับกลาง
ค่ะ
มาดูที่ไฮไลท์ของมันอีกอันหนึ่งครับคือดีไซน์
ดีไซน์อ่าโอเค
แน่นอน performance ไปแล้วเรามาดูที่ดีไซน์รูปแบบนะครับตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักเบานะครับไฮไลท์ของตัวนี้ก็คือน้ำหนักอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งจุดเก้า
อืม
นี่ผมพร้อมแบตเตอรี่แล้ว
ค่ะ
แต่เมื่อรวมอะแดปเตอร์ไปบางครั้งบอกว่าเครื่องเบาบวกแบบบวกอะแดปเตอร์ไปเป็นไง
อืม หิ้วอะแดปเตอร์ด้วยหนักไง
หนักเลยแต่พวกตัวนี้บวกอะแดปเตอร์ไปแล้วอยู่ที่
อืม
สองจุดสอง เอง
โอ้ยน้ำหนักดีมากนะเนี่ย
นะครับถือว่าเบามากนะครับ
ใช่
นะครับแต่ในส่วนของพอร์ตล่ะ
ค่ะ
เมื่อบางและเบามีพอร์ตน้อย
พอร์ตก็น้อยใช่ไหม
ไม่ครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้โอเค
เพราะพอร์ตอยู่ในตระกูล A เพราะมีทั้ง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มี เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยแล้วก็มีพอร์ต แลน ด้วยเพราะโดยส่วนมากตอนนี้โน้ตบุ๊กที่
โหครบ
เบาบางพอร์ตพวกนี้จะไม่ค่อย
มันต้องหายอ่ะ มันต้องมีหายสักพอร์ตสองพอร์ต
ใช่ อันนี้ก็ถือว่าออกแบบมาครบนะครับ
อืมโอเค
แล้วก็ตัวในส่วนของไฮไลท์ตัวนึงก็คือเรื่องของ Touchpad ตัวนี้ขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะ
ทำให้รองรับเรียก multi-touch ได้ด้วยก็คือเวลาเราใช้
อืม
Touchpad เหมือนย่อขยายกับ Windows แปด อันนี้ก็ลองรองรับก็เติมทำให้งานง่ายขึ้นนะครับ
อืม โอเค
ก็โดยรวมนะครับวัสดุตัวเครื่องก็ถือว่าออกแบบมาถือว่าระดับกลางนะครับฝาหลังออกมาแบบเป็นเขาเรียก
ค่ะ
ทรี ดี ออกมีลวดลายนิดหน่อย
มีลายลาย
ใช่นะครับ ไฮไลท์จุดสำคัญครับคุณสมบัติที่จะเป็นทำให้มูลค่าของตัวนี้มันแตกต่างก็คือเรื่องของตัวระบบระบายความร้อน ตัวนี้ก็มีการปรับปรุงสำหรับ Dell นะครับก็คือไประบายความร้อนด้านหลัง ทำให้เรียกว่าความร้อนเนี่ยถูกโฟกัสออกได้เร็วขึ้น
โอเค
นะครับแต่ก็ยังมีในส่วนของเสียงรบกวนนิดหน่อยเวลาเราใช้งานที่เป็นอย่างที่บอกว่าทดสอบบนกราฟิกนะครับท่านผู้ชมลองทดสอบบนกราฟิกแล้วท่านผู้ชมจะเห็นว่าเฮ้ยเสียงมันดัง
ค่ะ มันจะได้ยินเสียงใช่ไหม
ก็แน่นอนครับเรารีดประสิทธิภาพออกมาก็จะมีเสียง
เวลา render ทรี ดี อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าเราไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นพวกนี้มากคือเน้นดู movie หรืออะไรเงี้ยก็จะดีมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกอันนึงก็คือเรื่องของตัวความทนทานนะครับที่ Dell เขาเป็นคนบอกมานะครับตัวนี้มีจุดสำคัญก็คือเขาบอกว่ามันการทดสอบไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดปุ่มฟังก์ชันตรงนี้
ค่ะ
เป็นหมื่นครั้งอืมคีย์บอร์ดนี่ทดสอบเป็นเป็นแสนครั้งเลย
อืม ทดสอบดูแล้ว
อ่าว่ามีความทนทานมากขึ้น
โอเค
อันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์เหมือนว่าดีขึ้นมา
คือแบบไม่ใช่ใช้ใช้ไปหลุด
อ่าอันนี้ก็มี
เจ๊งจิ้มไม่ลงไม่มี
ใช่ นั้นไม่มีครับก็คือต้องบอกว่าตัวนี้ออกแบบมาให้ดีขึ้นนะครับคุณสมบัติอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของแบตเตอรี่
โอเค ค่ะ ค่ะ
แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมีการทดสอบที่ทดสอบแล้วเองด้วยตัวเองเลยก็คือเปิด movie หนังความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ
อืม
พี
แล้ว
test กับตัวซอฟต์แวร์ตัวแบตเตอรี่มอนิเตอร์นะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ แปด ชั่วโมง
โห อึดใช้ได้นะใช้ได้เลย
ถึงจะได้เพราะ ประสิทธิภาพที่ ซี พี ยู ระดับกลางถูกไหมแต่ว่าเขามาได้ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่อยู่ในนานขึ้น
ค่ะ อยู่ได้นานอืม
ใช่ครับมาที่ไฮไลท์ตัวหนึ่งของ Dell ก็คือ warranty ตัวนี้ก็คือ warranty ให้หนึ่งปีพร้อมกับประกันอุบัติเหตุให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ชอบมัก
อันนี้เลิศ อันนี้เลิศ
อันนี้
พูดเลยเคยถือถือโน้ตบุ๊กนี้แล้วตก
ถ้า
ตกลงไปทั้งอันเลย นี่เรียบร้อยกระจาย
เรียบร้อย เงิน สองหมื่น กว่าบาทก็หายไปอย่างอ่าใช่ไหมครับอันนี้ก็ออก่แบบมาไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องแล้วก็ยังมีประกันให้ความอุ่นใจเราด้วยพร้อม on-site service หนึ่งปีเต็มครับ
<laughs> กระจาย ใช อืม ไม่ต้องหิ้วด้วย
ใช่
ดีอ่ะ
ดีนะครับและทั่วประเทศด้วยถือว่าตัวนี้เป็นออกแบบมาในราคาที่
ดีมาก
สองหมื่น กว่าบาทคุ้มค่ามาก
ใช่จริงค่ะ
นะครับ นะครับแต่ ไฮไลท์ตัวนี้ยังไม่หมดเราต้องมาดูตัวนี้ด้วย มาดูในส่วนของรุ่นต่อมาตัวนี้สีแดงสดใสเมื่อกี้ที่บอกว่าชอบอ่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ที่ทาง
ค่ะ ชอบ
Dell เองก็บอกว่าตัวนี้ออกแบบมาเกมเมอร์เลย
สำหรับเกมเมอร์เลยใช่ปะ
กับกราฟิกเลยแต่ว่าเราจะรู้ยังไงว่ามันเกมเมอร์ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในชื่อรุ่นของเขาก็คือ
โห มา ค่ะ
Dell Inspiron เจ็ดสี่สี่เจ็ด
เจ็ดสี่สี่เจ็ดโอเค
นะเจ็ดนะครับราคาเนี่ยประมาณ สามหมื่นสามพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน เพราะว่าเขามีตัวโปรเซสเซอร์เนี่ยเป็น ไอ เซเว่น
อืม
แต่เผอิญว่าตัวที่เขาส่งมาให้เรา test เนี่ยเป็น ไอ ไฟว์ นะครับแล้วก็เขามีสองขนาดหน้าจอก็คือตัวจอเนี่ยเป็น
อ๋อ
สิบสี่ ก็จริงแต่ว่ามีความละเอียดอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด กับอีกอันนึงคือหน้าจอแบบ Full High Def เลย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ
อืม อ๋ออืม
อันนี้ก็จะคือทำให้ความละเอียดหน้าจอต่างกัน
ค่ะ
นะครับทำให้มีเลือกสองราคาแต่เผอิญตัว performance เนี่ยมา test ในตัวของ memory เอ่อตัว ซี พี ยู เท่ากันก็คือเป็นไอ
ที่ ไอไฟว์
ไฟว์นะครับก็เลยต้องมาดูเลยครับว่าชนกันเลยถ้าเกิด
อืม
ไม่นับรวมในเรื่องของ ซี พี ยู ที่เป็น High Performance แล้วก็มาดูที่กราฟิกเนี่ยจะเห็นว่าความต่างตัวนี้คุ้มค่าขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
ไปดูที่สเปคก่อนเลยครับ
Introducing the Dell Inspiron fourteen seven thousand series. Designed to inspire, to blow you away. The full H D I P S display turns fantasy into serious business. Games can finally be played as they were meant to be, with the power of NVIDIA GeForce G T X graphics and the latest Intel quad-core i seven processors. Tune up the Waves Max Audio Pro system with a built-in subwoofer and stay cool with an excellent cooling solution. Performance unlimited, every day. Dell Inspiron fourteen seven thousand series.
ครับ ก็เมื่อกี้เราดูสเปคแล้วถูกไหมเป็นซี
อืม
พี ยู แต่ว่าเมื่อกี้เวอร์ชัน U ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน H ก็เน้นพลังงานที่เขาเรียกว่ากินเยอะหน่อย แต่ก็เน้นแรงแรงหน่อยนะครับ
ประสิทธิภาพ ใช่ไหม
ก็มาดูที่ตัว test เลยครับ ตัวซอฟต์แวร์ Performance Test แปดจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ
ค่ะ
test ออกมาแล้วคะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย
สูงนะเนี่ย
ก็ถือว่าใช้ได้เลยอยู่ในระดับ
อืม
High End ขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัว ซี พี ยู มาดูกันดีกว่าว่า ซี พี ยู มันต่างกันเมื่อกี้ไหมเมื่อกี้มัน สามพันหกร้อย ใช่ไหมตัวนี้อยู่ที่ สี่พันสามร้อย
อ
เร็วขึ้นมาเห็นืไหมเร็วขึ้นมาหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับ
ม อืม
แต่ว่าที่ต่างชัดเจนเลย บน test บนอ่าเขาเรียกคะแนนกราฟิก ตัวนี้ สองพันสี่ร้อย เลย
โอ้โห
เมื่อกี้ ห้าร้อย
ใช้ได้เลยนะเนี่ยก็สำหรับเกมเมอร์
อันนี้แบบ เรียกว่า test ต้องบอกว่าแรงมากนะครับชอบเลยครับ
ชอบ ได้ยินแล้วชอบ
ชอบเลยใช่ไหมครับ ต่อมาอีกอันนึงครับ เมื่อกี้ที่ผมเคยบอกนะครับ เราจะมีโปรแกรมอีกตัวหนึ่งก็คือ Cinebench นะครับ
ค่ะ
Cinebench นี่เป็นการทดสอบบนกราฟิกอ่า
ค่ะ
ตัวนี้คะแนน test นะครับ ต้องบอกว่า คะแนน test test ซี พี ยู เนี่ย สามร้อยยี่สิบสอง
อืม
ก็คือตอนนี้ก็บอกว่าใช้ได้แล้ว นะครับ แต่มาเพิ่มในตัวของกราฟิกที่เป็น OpenGL อยู่ที่ เจ็ดสิบ frame rate
อือหือ
โหเร็วมาก เรียกว่า
เมื่อกี้เท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ดอันนี้เจ็ดสิบ
อืม เร็วกว่ากันเยอะเลย
เยอะมาก
ก็เห็นว่าภาพความต่างต่างชัดเจนนะครับ
อืม ค่ะ
มาดูคะแนน test ในตัวของ ทรี ดี Mark ดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าคะแนน test เนี่ยถูกใจคอเกมแน่นอน เพราะคะแนน test อยู่ที่ P สี่พันสิบสอง
อือหื
โอ้โห ก็ถือว่าสี่พัน
อ
ขึ้น สี่พัน up นี่แรงแล้ว
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยคอเกมถูกใจแน่นอน performance ดีมากครับ
ค่ะ
มาดูที่ตัวคุณสมบัติเรื่องของแบตเตอรี่มาก ก็คือเมื่อกี้เรา test บน performance การดูหนังเท่ากันนะครับ
ค่ะ
ความละเอียด high def นะครับ ตัวนี้อยู่ได้ ห้า ชั่วโมง
น้อยกว่าเมื่อกี้เนาะ
เพราะว่าตัวนี้เน้น performance
ค่ะ
นะครับ มาดูที่ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งที่เราเคยต้องต้อง test นะก็คือดีไซน์นะครับ
ค่ะ
ดีไซน์ต่างกันไหมแน่นอนครับต่างกัน เพราะว่าตัวนี้ออกแบบมานะครับ พอร์ตเป็นระดับ A เหมือนกัน ก็คือมีทั้ง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แต่น้ำหนักน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสอง
คือตัวมันก็ สองจุดสอง แล้ว
ใช่พร้อมแบตเตอรี่
ยังไม่รวมอะแดปเตอร์
ใช่พอรวมอะแดปเตอร์ไปอยู่ที่ สองจุดเจ็ด
สองโอ้
ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันหนักเหมือนกันเนาะอ่าถ้าเกิดเป็นสุภาพสตรีอาจจะบอกว่าหนัก
อืม หนัก หนัก
แต่ว่าถ้าคนเล่นเกมอย่างพี่ไม่บอกสบายมาก
ก็ไม่ยกไปไหนไงตั้งเล่นที่โต๊ะ
อ่า แต่ไฮไลท์ตัวนี้ก็คือเรื่องของดีไซน์ก็ต้องคงต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือสีสัน
สีสด
สดมากนะครับเพราะว่า
พอพูดเรื่องนี้ชอบ
เพราะว่าสีออกเป็นสีแดงแบบ two-tone นะครับแล้วก็ให้ความรู้สึกในของเขาเรียกขุมพลังเลยอ่านะครับ
ค่ะ
มาดูที่ตัวคุณสมบัติดีกว่า
ค่ะ
นะครับมาไฮไลท์คุณสมบัติก่อนว่าคุณสมบัติตัวนี้มีอะไรบ้าง สิ่งที่สำคัญเลยครับ ท่านผู้ชมครับตัวนี้ผมชอบมากก็คือระบบ wireless wireless ตัวนี้เป็นระบบเขาเรียกว่า เอ ซี
คือ
เป็น wireless รุ่นใหม่ที่เรียกว่าเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับโดยส่วนมากเราจะแค่
อืม
เอ บี จี เอ็น ถูกไหมตัวนี้เป็น
ค่ะ
เอ ซี เอ ซี มีความเร็วเท่ากับ หนึ่งจุดสาม กิกะบิตในการส่งข้อมูล
คือ wireless ไม่ค่อยมีความรู้ไงมันเร็วมากใช่ไหม
อ่า คือต้องบอกว่า wireless ทั่วไปเราส่งข้อมูลเนี่ยถ้าเราเราไป hotspot หรืออะไรทั่วไปเนี่ย
อืม
จะมีแค่ห้าสิบสี่เมกเป็น
ค่ะ
N เนี่ยก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่าใช่
หนึ่งร้อยห้าสิบเมก นี่ หนึ่งพันสามร้อย อ่ะ
โอ้
หนึ่งพันสามร้อยเมก
ยขึ้นไปอีกเป็นสิบเท่า
อืมคือเรียกว่าเร็วเท่าแลนแล้วอะ เร็วกว่าแลนด้วยบางครั้งเพราะมันพันสาม
เลิศอะ เลิศมาก
ตอบโจทย์เลยครับมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องระบบเสียงครับมัลติมีเดียตัวนี้ดีมากเพราะว่าตัวนี้มีซับวูเฟอร์ในตัว
อือหือ
อ่าออกแบบมาเพื่อให้ทดสอบในเรื่องของพลังเสียงที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มีสองจอให้เลือกนะครับจอที่เป็นแบบ Full แน่นอนครับเป็น ไอ พี เอส Monitor
ค่ะ
ทำให้เรื่องของกราฟิกการตัดต่องานภาพยนตร์
อืม render
ดีมากนะครับมุมมองได้กว้างกว่าและสีก็จะสดกว่านิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับมาดูเจาะอีกอันนึงก็คือเรื่องของ warranty
อืม
ตัวนี้ warranty สองปี on site
สองปี on-site
แต่ว่าไม่มีประกันอุบัติเหตุนะ
อ๋อ
อ่าอันนี้จะเป็นประกันสองปีให้
แต่นานกว่าไง
ใช่ครับก็แล้วแต่คนที่ชอบนะครับซึ่งให้ก็เรียกว่าสร้างความแตกต่าง
ค่ะ อืม
เอาละครับดูสองตัวเป็นไงอารุ ชอบแบบไหน
ชอบตัวนี้ชี้ชอบตัวนี้มากเพราะว่าเล่นเกมเป็นคนเล่นเกม
อืม อืม ครับผมก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดคนชอบเล่นเกมหรือกราฟิกตัวนี้จะคุ้มมากกว่านะครับก็เดี๋ยวผมอธิบายภาพรวมอีกทีนึงครับ
ค่ะ
ก็คือ Dell Inspiron ห้าสี่สี่สอง นั้นเหมาะกับความต้องการกับผู้ที่ต้องการเน้นการเดินทางความคล่องตัวในการพกพาและก็พร้อมกับแบตเตอรี่ที่ยาวนานถึง แปด ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
กับการทำงานที่หลากหลายในกราฟิกระดับกลางถือว่าเหมาะกับการเรียนการศึกษานะครับ Dell Inspiron เจ็ดสี่สี่เจ็ด เป็นโน้ตบุ๊กที่ออกแบบมาสำหรับกลุ่มกราฟิกมัลติมีเดียนะครับเน้นคอเกมเพราะว่าตัว performance กราฟิกถือว่าถือว่าสุดยอดมากนะครับให้ความละเอียดในส่วนของความคมชัดของภาพที่เป็นความละเอียดแบบ
ค่ะ
Full เอช ดี ได้ด้วยนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันมัลติมีเดียอย่างเช่นเสียงหรือ
ค่ะ
surround ต่างๆที่ให้คุณพร้อมอรรถรสในการทำมัลติมีเดียได้ครบครัน
อืม
นะครับ เอาละเป็นไง ต้องตอบโจทย์ทั้งคู่ใช่ไหมอย่างที่บอกว่า
ใช่แต่ว่า
ถ้าคนที่ยอมลงทุนสามหมื่นกว่าบาท
อืม
คุณจะได้โน้ตบุ๊กตัวนี้ที่เป็นระดับ
เยอะ
gaming เลย
เยอะ gaming gamer ซื้อไปได้เลย
อืมอ่ะ แต่ถ้าเกิดบอกว่าฉันฉันคล่องตัวทำงานธุรกิจตัวนี้จะตอบ
แต่อันเนี้ยสมมติว่าไป day trip เราต้องทำงานไปด้วย
อืม
เหมาะนะ
อืมนะ
ก็แบกไปอะแดปเตอร์ไม่ต้อง
ใช่ครับ
อยู่ได้แปดชั่วโมง เหมาะมาก
คือแปดชั่วโมงนี่ดูหนังนะ ถ้าเป็นงานเอกสารพี่ว่าได้นานกว่านี้ด้วย
อื
อืมนะครับ
มค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณทาง Dell นะครับ ที่ส่งโน้ตบุ๊กดีๆ มาให้เรา select กันนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
จะเลือกได้ตามความต้องการและลองไปดูได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทุกสาขาของ Dell นะครับ
ค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปพักกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกับช่วงต่อไป Cash Business ค่ะ
เตรียมพบกับรายการที่คุณผู้หญิงต้องดู และคุณผู้ชายควรรู้เพื่อไม่ตกเทรนด์ ใน Gossip Social รายการที่เป็นมากกว่าการบอกเล่าข่าวสารในโลกโซเชียล พร้อมจับทุกประเด็นร้อนในโลกโซเชียลมาอัปเดตให้คุณ เรื่องไหนอินและฟินเวอร์ในรอบสัปดาห์ใน In Trend พร้อมข้อมูลโปรโมชั่นดีๆ ที่ไม่ควรพลาด งานไหนลด แลก แจก แถม เรารายงานคุณก่อนใคร ถ้าคุณต้องการรู้ลึกรู้ทันโลกโซเชียลแบบไม่ตกเทรนด์ต้อง Gossip Social คุณสามารถติดตามรายการได้ที่ช่อง Cat Channel ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกา